ครับผมมื้อนี้ก็พามาดักหนูคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็หมายของเราก็เป็นนาร้างครับ นาร้างก็ไฟไหม้ครับ ตอนนี้หนูมันสิท้อนอยู่นำจั่งซี้ครับ อยู่นำคันคูครับ หนูสิท้อนนำคันคูครับ หม้องใดไฟบ่ไหม้นะครับ มันก็แถวคันคูก็บ่ไหม้ครับ แถวคันนาก็บ่ไหม้นะครับ เพราะว่าทั้งคอกก็ไหม้ไปแล้วครับ อันนี้ก็ไหม้เพิ่งโป่งใหม่ครับ ก็ฮอยหนูกัดหญ้ากัดหยังก็หลายอยู่ครับ คิดว่าหมายดีเติบแล้วครับ ครับ ทางแล่น ฮอยกัดหญ้าก็ฮอยใหม่ๆอยู่ครับ ใส่เลยครับ เหยื่อของเราก็เป็นเหยื่อข้าวโพดกับเหยื่อขี้ไต้ครับ ข้าวโพดหวานครับ โอ้บรรยากาศยามมื้อแลงก็ ลมพัด เย็นดีอยู่ครับ บ่ถือว่าร้อนปานใดครับมื้อนี้ เคยมีคนมาใส่อยู่ครับ เพิ่นผูกไว้ เคยมาใส่แต่โดนแล้วล่ะครับ ก็ขอบคุณคนเข้าติดตาม รับชมเด้อครับ ทางใดก็ดีครับ ผู้ใดได้เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ มีคลิปใหม่ๆก็สิได้ เห็น ครับ ติดตามให้นำแหน่ครับฝากช่องนำแหน่ครับ ช่องไพฑูรย์คนล่าหนูเด้อครับผู้ใดได้เบิ่งก็ได้ฝากแหน่ เป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ก็ใส่35หลังครับ ครับวิธีใส่เหยื่อครับอันนี้ก็เป็นขี้ไต้ครับเราห่อผ้าไว้ ก็เสียบ ครับ อันนี้ก็เป็นน้ำยาผม เฮ็ดขึ้นเองครับ บ่เลียนแบบไผน้ำยา จักสิ มีประสิทธิภาพบ่บุครับ ก็เพิ่ง ที่เอามาลองเบิ่งครับเพิ่งเฮ็ด ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ บ่ไกลจากทางด่วนปานใดครับ ดวงอาทิตย์ครับ ถ้าลุ้นนำกันก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งครับ 2 ทุ่มกว่าๆ ก็สิได้มายามให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ ว่ามันสิมีโตบ่ครับ หมายนี้ก็ได้ แต่ช่วงยามมื้อเช้าก็สิบ่ได้เห็นเนาะครับ เพราะว่าอาจสิกู้ไปเลย เพราะว่าก็สิได้ไปเฮ็ดงานเนาะครับ ก็สิได้ไปเฮ็ดงาน ก็ยามมื้อเช้าก็บ่ได้มายามครับ มื้อใดสบวันหยุดก็สิได้ยามให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ ตอนเช้าครับ มื้อนี้ก็เอากลับมา 30 กว่าหลังครับ โอ้ ลมดีหลายครับ อากาศเย็น สบายดีหลาย ก็ผู้ใดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับที่รับชม ช่องน้องใหม่ครับ สมาชิกก็บ่หลาย ก็สู้ต่อไปแล้วครับ ก็บ่ว่าอยู่ทางใดครับ ต่างประเทศก็ดีครับ คันผู้ใดได้เบิ่งก็ฝากช่องนะครับ ช่องไพฑูรย์คนล่าหนูครับ ได้เบิ่งแล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้นะครับ พอเป็นกำลังใจให้ได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับ หญ้าก็เขียวดีหลายครับ ก็ถ้าลุ้นนำกันเบิ่งประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเด้อครับ นี่ก็เท เฮาก็ห้างเสร็จแล้วครับ มื้อนี้ก็ใส่ 35 หลังครับ เอากลับมา 35 หลัง ก็ถ้าลุ้นนำกัน 2 ทุ่มครึ่งครับ ครับ ก็ได้เวลามายามหนูเฮาแล้วครับ สิพายามหนูเลยครับ ครับ หลังนี้ครับ หลังแรกเฮาก็เอาเลยครับ โอ้ โตงามอยู่ครับ ครับ มาแล้วครับ โตหนึ่งแล้วครับ ไปต่อครับ ครับ อีกหลังหนึ่งครับ เฮากลับเฮาบ่เห็นครับ ใส่ละ เอ้า โอ้ ลากไปบักไกลเลย ฟ้าวครับ โอ้ ลากไปบักไกล ใส่เหยื่อใหม่ก่อนครับ ครับ ฟ้าวครับ หลังหม่องใดน่ะ หลังสอง ลากเข้าบักเลิกครับ โอ้ อันนี้ก็มีฮอยมากินแล้วครับ กับบ่ลั่น ครับ ลุ้นไปนำกันครับ ไปลุ้นนำกันอีกฝั่งหนึ่งครับ หนูก็เข้าเกือบซุกับครับ แต่ว่ากับบ่ลั่น นี่แม่นหนูบ่ใหญ่ปานใดครับ ฮอยแห้นข้าวโพด จนเกลี้ยงครับ ก็มาลุ้นฝั่งนี้นำกันครับ ครับ ลุ้นหลังนี้ไปนำกันอีกครับ มัดไว้นี่ด้วย เด้ ถึงไปใส่ โอ้ เด้ โอ้ อยู่ อยู่ครับ โอ้ ติดปลายปากน้อยเดียวครับ กับขาหน้า
ปลาไปบ้านปลา
โอ้โห สารดัง ครับ ก็ได้สองตัวแล้วครับ มื้อนี้ก็ได้ ครับ ก็ลุ้นไปนำกันแล้วครับ ครับ เฮาก็ยังอีกหลายอยู่ครับ หลังนี้ก็ซื่อๆ อยู่ครับ บ่มาว่ะ ไข่นกเป็ด
เอ๊ะ บินออกไปตรงไหนเนี่ย
แม่นบ่
เออ
โอ้ บ่ครับ ไข่นกเป็ดครับ มาหมอบไข่อยู่นี่ครับ สองหน่วย
มีแต่ไข่
ครับ มาเบิ่งหลังนี้นำกันอีกครับ โอ้ หลังนี้ก็เอาอีกแล้วครับ หลังนี้ก็ได้ นอนกูจูอยู่ครับ ก็เป็นเหยื่อข้าวโพดคือเก่าแล้วครับ ครับ ก้านคอเต็มๆ ครับ ติดใหม่ๆ เลยครับ เป็นหนูครัวครับ ครับ เบิ่งหลังนี้นำกันครับ โอ้ หลังนี้ก็เอาอีกแล้วครับ ครับ ปูดจูดอยู่ ตัวบักใหญ่ครับ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ดีอยู่ครับ
โอ้
ครับ ตัวที่สี่เฮาครับ ตัวที่สี่ โอ้ ใหญ่ครับ ครับ ไปครับ ลุ้นไปนำกันอีกครับ ตัวที่ห้าเฮาครับ โอ้ หลังนี้ก็เอาอีกแล้วครับ โอ้ มื้อนี้หมานๆ ครับ ครับ ตัวที่ห้าเฮาครับ โอ้ มื้อนี้เข้าท่าอยู่ครับมื้อน่ะ ลุ้นไปนำกันแล้วครับ ได้เบิ่งแล้วก็ฝากติดตามเด้อครับ ช่องไพฑูรย์คนล่าหนูครับ นี่ก็อยู่ซื่ออยู่ครับ ครับ กับคืนนี้เราก็ได้ห้าโตครับ หนูกำลังงามๆครับ ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ ก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอยู่ครับ ผม โอ้ กำลังงามๆเลยครับ ครับ ฝากติดตามด้วยเด้อครับ กดกระดิ่งครับ แจ้งเตือน มีคลิปใหม่ๆก็ที่ได้เบิ่งได้เห็นครับ คลิปนี้ก็ที่ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อครับ ครับ สวัสดีครับ